แม่น้ำโขง เกิดอะไรขึ้นกับไทยเมื่อจีนและลาวไม่ระบายน้ำจากเขื่อนบนแม่น้ำโขง สภาพที่แห้งขอดของแม่น้ำโขงในช่วง อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายในช่วงสัปดาห์ที่แล้วรวมถึงแม่น้ำโขงในจังหวัดเลยบึงกาฬและนครพนมที่ลดระดับลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง แม้เป็นฤดูฝนเป็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ ห้าสิบ ปีไม่ได้มีสาเหตุทางธรรมชาติจากปริมาณฝนที่น้อยลงเพียงอย่างเดียว เขื่อนในประเทศจีนลดการระบายน้ำ และการทดสอบเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เขื่อนไซยบุรีใน สปป.ลาวที่ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยไปประมาณ สองร้อย กิโลเมตร เป็นสาเหตุที่ทำให้สถานการณ์ของระดับน้ำในแม่น้ำโขงอยู่ในขั้นวิกฤต นอกจากนี้แม่น้ำโขงตอนบนของประเทศไทยช่วงที่ไหลผ่านสามอำเภอของจังหวัดเชียงรายต่อเนื่องมาจากเมียนมาและลาวก็ลดระดับลงอย่างมากเช่นกันเป็นสภาพความผันผวนของแม่น้ำที่ชาวบ้านริมน้ำโขงพบกับความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว อะไรคือผลกระทบที่เกิดจากการลดลงของแม่น้ำโขงและนี่เป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นชั่วคราวหรือมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีก เกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำโขง นายสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึงปัจจัยที่ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงอย่างมากเป็นประวัติการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วว่าเกิดจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาน้อยกว่าปกติทั้งในจีนลาวและไทย ปัจจัยต่อมาได้แก่เขื่อนจิ่งหงที่กั้นแม่น้ำโขงในประเทศจีนลดระดับการระบายน้ำซึ่งทางการจีนได้แจ้งอย่างเป็นทางการมายังไทยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการระบายน้ำในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบแปด กรกฎาคมเนื่องจากการดำเนินการบำรุงรักษาสายส่งไฟฟ้าโรงผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ ปัจจัยสุดท้ายที่กระทบแม่น้ำโขงในภาคอีสานโดยตรงคือการทดสอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเขื่อนไซยบุรีของ สปป.ลาว สทนช ระบุในหนังสือที่เผยแพร่ต่อสื่อมวลชนว่าเขื่อนไซยบุรีมีการทดสอบในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมโดยเก็บกักน้ำบางส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมจึงทำให้แม่น้ำโขงในประเทศไทยแห้งลงตั้งแต่อำเภอเชียงคานและอำเภอปากชมในจังหวัดเลยซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่แม่น้ำโขงไหลจากลาวเข้าไทยไปจนถึงจังหวัดหนองคายบึงกาฬและนครพนมบางช่วงน้ำลดระดับจนเห็นสันดอนทรายและเกาะแก่งกลางแม่น้ำและหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจึงจะทดสอบเครื่องปั่นไฟซึ่งจะส่งผลให้แม่น้ำโขงบริเวณท้ายเขื่อนไซยบุรีลงมาสูงขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร เมื่อเกิดผลกระทบฉับพลันทางสทนช ได้ทำหนังสือด่วนผ่านไปยังคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติลาวเพื่อให้สปป.ลาวชะลอการทดสอบระบบออกไป สองถึงสาม วันเพื่อรอให้น้ำที่ระบายเพิ่มขึ้นจากเขื่อนจิ่งหงไหลลงมาถึงก่อน ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สทนช ระบุว่าขณะนี้ทางลาวได้เริ่มระบายน้ำจากเขื่อนไซยบุรีเพื่อใช้ในการปั่นกระแสไฟฟ้าตามปกติ ส่วนจีนได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำกลับมาในปริมาณเกือบเท่าเดิมแล้ว แต่ยังคงน้อยกว่าช่วงต้นเดือนมิถุนายน คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง เอ็ม อาร์ ซี ซึ่งเป็นองค์กรความร่วมมือระหว่างรัฐบาลในการประสานงานจัดการทรัพยากรน้ำในลุ่มแม่น้ำโขง ออกเอกสารชี้แจงสถานการณ์ระดับน้ำเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ซึ่งเป็นต้นฤดูน้ำหลักมีระดับต่ำสุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมา โดยลดลงต่ำกว่าค่าระดับต่ำสุดในอดีต แต่คาดการณ์กันว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงระบุอีกว่าระดับน้ำของแม่น้ำโขงทางตอนบนของไทย ตั้งแต่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายไปจนถึงเมืองหลวงพระบางของสปป.ลาวลงมายังนครหลวงเวียงจันทร์ผ่านหนองคายไปจนถึงเมืองเนี้ยเลิงของกัมพูชาต่ำสุดตั้งแต่ที่มีการบันทึกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นระดับน้ำที่ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี เอ็ม อาร์ ซี ยกตัวอย่างระดับน้ำที่วัดได้ที่อำเภอเชียงแสนอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร ซึ่งต่ำกว่าระดับน้ำเฉลี่ยในรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีที่ สามจุดศูนย์สอง เมตร ในช่วงเวลาเดียวกันของปี และต่ำกว่าระดับน้ำต่ำสุดที่เคยวัดได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตร เขื่อนในจีนลดระบายน้ำเขื่อนในลาวทดสอบเดินเครื่องไฟฟ้ากระทบอย่างไรต่อไทย ในเชิงภูมิศาสตร์แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่เป็นทรัพยากรร่วมกันหลายประเทศ การก่อสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขง การกักเก็บเพิ่มหรือลดการระบายน้ำจึงส่งผลกระทบต่อพื้นที่ของประเทศอื่นที่แม่น้ำโขงไหลผ่าน เพียรพรดีเทศผู้อำนวยการรณรงค์ประเทศไทยองค์กรแม่น้ำนานาชาติ International River อธิบายกับ บี บี ซี ไทยว่าสถานการณ์แม่น้ำโขงระยะนี้เกิดขึ้นในสองพื้นที่ของไทยคือช่วงจังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบจากเขื่อนจิ่งหงของจีนอยู่ห่างจากไทยราว สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และผลกระทบจากการทดสอบเขื่อนไซยบุรี ซึ่งกั้นแม่น้ำโขงและอยู่ห่างจากแม่น้ำโขงในภาคอีสานของไทยแค่เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร นี่เป็นที่มาของวิกฤตน้ำแห้งในแม่น้ำโขง เธอกล่าวว่าการที่น้ำในแม่น้ำโขงลดระดับลงอย่างรวดเร็วทำให้สัตว์น้ำอย่างปลากุ้งหนีลงแม่น้ำสาขาไม่ทัน เพียรพรกล่าวว่าภาวะที่น้ำโขงแห้งลงอย่างรวดเร็วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เกิดจากทดสอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเขื่อนไซยบุรีเป็นเพียงหนังตัวอย่าง เนื่องจากการผลิตไฟฟ้าเพื่อขายในเชิงพาณิชย์จะมีกำหนดเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนี้ มาเร็วกว่าที่คิดเยอะไม่คิดว่าปัญหาจะโผล่มาเร็วขนาดนี้ เพียรพรกล่าวถึงผลกระทบที่เกิดกับแม่น้ำโขง และในอนาคตเมื่อมีการผลิตไฟฟ้าเต็มรูปแบบ จะไม่ใช่แค่การแห้งลงของแม่น้ำ แต่มีเรื่องความผันผวนของการขึ้นลงของแม่น้ำจากการระบายน้ำของเขื่อนด้วย เขื่อนไซยบุรีตั้งอยู่ในแขวงไซยบุรี สปป.ลาว มีบริษัท ซี เค Power จำกัดเครือช.การช่างเป็นผู้ก่อสร้างมีกำหนดแล้วเสร็จและขายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ปลายปีนี้ขณะนี้ตัวโรงไฟฟ้าพลังน้ำมีความคืบหน้ากว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดส ม ผอ.อำเภอรณรงค์ประเทศไทยองค์กรแม่น้ำนานาชาติยังตั้งข้อสังเกตถึงรูปแบบของการดำเนินการผลิตไฟฟ้าของเขื่อนไซยบุรีที่ทางบริษัท ซี เค Power ระบุว่าเป็นเขื่อนแบบน้ำไหลผ่านและเป็นกระบวนการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำที่ปราศจากการกักเก็บน้ำ ว่าจริงๆแล้วเขื่อนแบบน้ำไหลผ่านทุกโครงการจะมีการควบคุมการเก็บกักและปล่อยน้ำ ซึ่งสร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศและชุมชนริมแม่น้ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่บริษัท ซี เค Power เครือช.การช่างได้พาสื่อมวลชนลงพื้นที่ดูความคืบหน้าของโครงการเขื่อนไซยบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมและได้ออกเอกสารชี้แจงโดยยืนยันว่าเขื่อนแห่งนี้เป็นลักษณะฝายทดน้ำขนาดใหญ่ เขื่อนน้ำผ่านหรือ Run off River ซึ่งไม่ได้กักน้ำจึงไม่ใช่ต้นเหตุทำให้น้ำโขงน้อยกว่าปกติ โรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีก่อสร้างในรูปแบบ Run off River หรือฝายทดน้ำขนาดใหญ่ปราศจากอ่างเก็บน้ำเหนือโรงไฟฟ้าและไม่มีการกักเก็บน้ำในตอนบนของฝายขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นโรงไฟฟ้า เรียกว่าน้ำทุกหยดไหลมาเท่าไหร่ก็ผ่านไปเท่านั้นและเกิดเป็นไฟฟ้าสะอาดส่งจากไซยบุรีไปยังประเทศไทยและใช้ภายใน สปป.ลาว เอกสารชี้แจงของช.การช่างระบุ นอกจากนี้บริษัทยังได้ตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุสำคัญของปัญหาน้ำแล้งในแม่น้ำโขงเกิดจากการการที่เขื่อนในจีนไม่ปล่อยน้ำ การหยุดผลิตกระแสไฟฟ้าจากเขื่อนในจีนเป็นเนื่องมาจากเหตุผลทางด้านการดูแลเครื่องปั่นไฟหรือการซ่อมบำรุงโดยไม่ปล่อยน้ำออกมาจากทางน้ำล้น สปิลเวย์ และเลือกที่จะกักเก็บน้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนนั้นๆส่งผลให้ประเทศในลุ่มน้ำโขงตอนใต้ต้องเผชิญกับภาวะน้ำในแม่น้ำโขงลดปริมาณลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาช.การช่างได้อ้างรายงานของ เอ็ม อาร์ ซี ที่ระบุว่าเขื่อนจิ่งหงได้ลดปริมาณการปล่อยน้ำจากประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหลือ ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหลือแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของปริมาณที่เคยปล่อย จึงมีผลให้ปริมาณการปล่อยน้ำจากจีนสู่ลำน้ำโขงเหนือน้ำของโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีลดลงเป็นสัดส่วนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำที่จะผ่านมาถึงโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรี ระบบนิเวศความมั่นคงทางอาหารวงจรชีวิตสัตว์น้ำเสียหายดร.ชัยณรงค์เศรษฐ์เชื้ออาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามผู้เชี่ยวชาญด้านระบบนิเวศลุ่มน้ำโขงชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเสียหายอย่างรุนแรงในแง่ระบบนิเวศเพราะว่าถิ่นอาศัยหากินของสัตว์น้ำถูกทำลายเช่นที่อำเภอสังคมป่าที่ถูกน้ำท่วมซึ่งเป็นป่าไคร้เสียหายร้อยละหกสิบส่วนสัตว์น้ำประเมินไม่ได้เลยเพราะมีทั้งสัตว์เล็กใหญ่และเป็นปลาที่วางไข่ นักวิชาการม.มหาสารคามอธิบายว่าระบบนิเวศสองฝั่งน้ำโขงในแถบอีสานเป็นระบบนิเวศจำพวกป่าบุ่งป่าทามไม้พุ่มตะไคร่น้ำทำหน้าที่เป็นแหล่งวางไข่อนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนในหน้าแล้งช่วงเดือนมีนาคมเมษายนป่าจำพวกนี้สามารถปรับตัวได้เมื่อฤดูฝนแต่เมื่อน้ำลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ยืนต้นตาย ผมเรียกได้ว่ามันเป็นจีโนไซด์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เสียหายหนักมากอาจจะไม่มีโอกาสฟื้นเพราะว่าหลังจากนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเขื่อนไซยบุรีจะผลิตกระแสไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลกระทบแก่ชาวบ้านกลุ่มที่เสียหายอย่างมากคือประมงพื้นบ้านชุมชนที่พึ่งพาแม่น้ำเป็นแหล่งโปรตีนที่ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อซึ่งดร.ชัยณรงค์ประเมินว่าความเสียหายน่าจะกินวงกว้างไปถึงแม่น้ำโขงในช่วงจังหวัดอุบลราชธานี สูบน้ำผลิตน้ำประปาไม่ได้ผลกระทบต่อลำน้ำสาขา น้ำโขงลดระดับลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้แพสูบน้ำดิบไม่สามารถสูบน้ำดิบเพื่อมาผลิตน้ำประปาได้จึงมีความจำเป็นต้องหยุดจ่ายน้ำส่งผลกระทบน้ำไหลอ่อนถึงไม่ไหลทั่วทั้งพื้นที่จ่ายน้ำเป็นข้อความที่การประปาส่วนภูมิภาคหนองคายโพสต์แจ้งข้อมูลกับประชาชนบน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา การลดระดับลงอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถผลิตน้ำประปาได้ยังเกิดกับฝั่งของนครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวในช่วงเดียวกันรัฐวิสาหกิจน้ำประปานครหลวงเวียงจันทร์ออกหนังสือแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมว่าแม่น้ำโขงมีระดับต่ำมากทำให้โรงผลิตน้ำประปาทำการผลิตน้ำได้ไม่เต็มที่และแจ้งให้ประชาชนชนกักเก็บน้ำในครัวเรือนให้เพียงพอจนกว่าสถานการณ์น้ำจะกลับสู่ความปกติ ในการแจ้งเตือนได้อ้างถึงรายงานทางอุตุนิยมวิทยาและอุทกศาสตร์ว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่เวียงจันทร์เหลือเพียง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีนอกจากนี้ ดร.ชัยณรงค์ยังกล่าวอีกว่าลำน้ำโขงที่แห้งขอดยังกระทบกับลำน้ำสาขาแม่น้ำโขงในไทยที่จะแห้งตามไปด้วย เพราะน้ำถูกดึงลงแม่น้ำโขงเมื่อน้ำไม่ท่วมบริเวณปากแม่น้ำ รวมทั้งพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำสาขาก็เกิดความเสียหายทางระบบนิเวศ ปลาวางไข่ไม่ได้ บางพื้นที่มีดินเค็มใต้น้ำเมื่อน้ำโขงแห้งน้ำใต้ดินที่มีเกลือจะไหลออกมาจะส่งผลให้น้ำในแม่น้ำสาขาเกิดความเค็มมากกว่าปกติเช่นแม่น้ำสงครามจังหวัดสกลนครและจังหวัดนครพนมที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล หากน้ำโขงแห้งผันผวนในอนาคตจะกระทบแหล่งปลูกมะเขือเทศของภาคอีสาน ชาวนาจะทำนาได้ต่อเมื่อน้ำโขงสูงขึ้น การเกษตรสองฝั่งแม่น้ำโขงจะได้รับการกระทบอย่างหนักในระยะยาว หากแม่น้ำโขงลดระดับลงอย่างรวดเร็วในฤดูฝน หรือมีการผันผวนของการขึ้นลงเป็นการประเมินจากดร.ชัยณรงค์ เขากล่าวว่าหากเกิดในช่วงฤดูแล้งที่เกษตรกรปลูกพริกมะเขือจะมีเสียหายหนักมาก เพราะโดยปกติชาวบ้านจะอาศัยน้ำมาใช้เพื่อชลประทาน ที่ผ่านมาเราพูดเฉพาะเรื่องการผลิตเพื่อการยังชีพ แต่จริงๆแล้วเกษตรกรรมริมโขงสำคัญอย่างยิ่ง พื้นที่ริมแม่น้ำโขงตั้งแต่จังหวัดหนองคายไปจังหวัดนครพนมเป็นแหล่งปลูกของมะเขือเทศที่มากถึงร้อยละห้าสิบของประเทศและเป็นมะเขือเทศที่ให้เนื้อดีที่สุด เลยมีโรงงานผลิตซอสพริกซอสมะเขือเทศอยู่ในแถบริมฝั่งแม่น้ำโขง